สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามหลังเกมไทยลีกที่แข่งขันกันสี่คู่เริ่มที่ลำพูนครับทีมอันดับรองสุดท้ายเล่นในบ้านเสมอมาสามเกมติดก่อนหน้านี้นะครับเจอกับระยองทีมอันดับห้าที่ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างแรงสี่เกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสองเสมอสองโดยโค้ชปอนจงสฤษดิ์วุฒิช่วยกุนซือของราชันโคขาวเจ้าถิ่นก็จัดเต็มนำโดยโมเมดออสมันที่กำลังฟอร์มแรงผนึกกำลังกับเกมรุกหน้าเดิมๆแหละครับอนันต์ยอดสังวานแล้วก็วิลเลนโมต้าเป็นกองหน้าตัวเป้าริมเส้นฝั่งขวาเป็นฮาฟมาชาโดขณะที่ทีมเยือนของโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีก็วางจูเนียร์บาติสตาเจอทีมเก่าพร้อมด้วยสเตเนโอจูเนียร์และเสกสรรราตรีก่อนที่จบเก้าสิบนาทีจะแบ่งแต้มกันไปเสมอ สองสอง โดยลำพูนเนี่ยน่าชนะมากๆนะครับนำก่อนถึง สองศูนย์ จากฮาฟมาชาโดในช่วงครึ่งแรกและก็ชาลีคัฟในช่วงครึ่งหลังซึ่งก็เป็นลูกโหม่งทั้งสองประตูและเอาจริงๆเนี่ยควรจะมองถึงการการันตีสามแต้มด้วยเพราะว่าทางฝั่งระยองเนี่ยโดนใบแดงไล่ออกจากการออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษแล้วโดนมือของวิชยะแก่นทองผู้รักษาประตูแต่กลายเป็นว่าสิบคนของระยองเนี่ยได้ประตูตีตื้นโดยอานนท์อมรเลิศศักดิ์ตัวสำรองแล้วเจ้าถิ่นก็มาเหลือสิบคนบ้างจากการโดนเหลืองสองและเป็นใบแดงของชาลีคัฟจนเป็นที่มาของเขื่อนแตกครับโดนตีเสมอ สองสอง โดยลูกโหม่งของสเตเดโอจูเนียร์ก็ทำให้ลำพูนเนี่ยยังคงไม่ชนะใครในบ้านต่อไปและแมตช์นี้ก็เป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของเลกแรกด้วยและก็เหมือนเคยครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเสียดายที่สุดที่ลำพูนทำแต้มหล่นจนทำให้เสมอมาสี่นัดติดต่อกันแล้วในลีกซึ่งเป็นสถิติการเสมอต่อเนื่องยาวนานที่สุดของสโมสรเช่นเดียวกับการเล่นในบ้านแปดนัดเข้าไปแล้วนะครับที่พวกเขาไม่ชนะใครที่สำคัญปัญหาเดิมๆแก้ยังไงก็ไม่หายคือออกนำคู่ต่อสู้ในฤดูกาลนี้ถึงเจ็ดครั้งแต่ว่ารักษาสกอร์แล้วจบด้วยการชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนที่เหลือไม่จบด้วยการเสมอก็แพ้ไปเลยคราวนี้ถ้าเกิดมองจากรูปเกมเนี่ยคือลำพูนผมว่ามาดีนะครับก็ไม่แตกต่างจากเกมนัดอื่นๆพวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาในชุดออกสตาร์ทเพราะผมจะบอกเสมอว่าแนวรุกของลำพูนเนี่ยคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามยังคงกลัวถ้ามีออสมันกับโฟแบร์ยังไงแนวรับอีกฝั่งเนี่ยปล่อยไม่ได้แต่เช่นเดียวกันหลังบ้านของลำพูนก็ไม่ดีอยู่ที่ว่าชาลีคาฟจะจับคู่กับใครมากกว่าแต่พอเห็นเป็นอาลีซิโซโก้เนี่ยดูจะพออุ่นใจได้บ้างเพียงแต่เรื่องที่น่าสนใจแล้วผมหาคำตอบมานานแล้วครับแต่ไม่เคยมีโอกาสได้มานั่งดูลำพูนสักทีเมื่อวานเนี่ยกลับบ้านที่เชียงใหม่ไปหาแฟนก็เลยแวะไปลำพูนเอาตรงๆเนี่ยตั้งใจจะไปเสกสามคะแนนให้คือนำ สองศูนย์ เนี่ยผมแอคแล้วนะครับคิดแคปชั่นแล้วว่าเดี๋ยวจบเกมจะโพสอะไรแต่ขอผ่านนาทีที่เจ็ดสิบห้าก่อนปรากฏว่าสุดท้ายก็ไปเสียประตูในช่วงท้ายเกมจริงๆและมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้คำตอบว่าปัญหาที่แท้จริงของลำพูนที่หลายๆคนพูดคุยกันว่านักเตะคลาสไม่ถึงโอเคต้องยอมรับนะครับว่ามันมีส่วนจริงๆถ้าเกิดจะพูดถึงกองหลังอย่างชาลีคราฟเนี่ยโดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะในหลายเกมที่ผ่านมาด้านนี้มีสกอร์แต่ถ้าเกิดพูดถึง job ในเกมรับผมว่าเขายืนตำแหน่งตอนบิวอัพเกมเนี่ยไม่ค่อยดี ทั้งการคุมพื้นที่ให้เพื่อนหรือแม้แต่การ support ในบางจุดเวลารับบอลส่งบอลจะขยับเคลื่อนที่ไปตรงไหนให้มันได้เปรียบผมว่าเนี้ยไม่ใช่ความสามารถของชาลีคัฟแต่ถ้าเกิดว่ารับลึกๆเน้นการสกัดกั้นหม่งทิ้งเตะทิ้งนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังจากตัวชาลีคัฟได้ถ้าลองดูมันมีหลายจังหวะนะครับที่เขาทำได้ดีคือชิงเล่นก่อนแต่ลองไปดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาตัดบอลเนี่ยไม่มีทางเลยที่เขาจะตัดแล้วให้เพื่อนเล่นต่อได้เขาจะเตะทิ้งหม่งทิ้งเอาจริงสไตล์การเล่นไม่ใช่กองหลังสมัยใหม่แม้ว่าจะพยายามพัฒนาเรื่องของการออกบอลด้วยเท้าหรือมีลูกวางยาวแต่สุดท้ายธรรมชาติของเขามันก็ไม่ใช่อยู่ดีซึ่งจะเห็นชัดว่าการจัดการเกมรับโดยเฉพาะลูกที่เสียประตูหนึ่งต่อสองที่โดนอานนท์ลากตัดเข้าในแล้วยิงทั้งอาลีแล้วก็ชาลีเนี่ยยังไม่ได้คลิกกันในเรื่องของการสอดซ้อนจัดการตำแหน่งซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่สองตรงกลางเนี่ยผมว่าอัครพงษ์แล้วก็ออสคารีเคโคเนนถ้าตัดออสคารีที่เป็นตำแหน่งเกมรับแบบจริงๆเนี่ยฤดูกาลนี้ผมว่าฟอร์มเขาก็ drop ลงไปพอสมควรเช่นเดียวกับอัครพงษ์ที่พอถอยลงมาเล่นเป็นกองกลางรับคู่กับทางออสคารีเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของอัครพงษ์ที่จะต้องไปเล่นตัวบนเหมือนกับออสมันซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับตอนที่กาม่าใช้เนี่ยจะเอาขึ้นไปเล่นกับทางออสมันเพราะผมไปดูในสนามเนี่ยโหผมเห็นชัดเจนเลยว่าอัครพงศ์ปกติเนี่ยจะสอดไปทำประตูแถวสองได้แต่ฤดูกาลนี้มัน drop ลงไปด้วยแท็กติกที่ถูกกำหนดให้เขาเนี่ยต้องเล่นเกมรับมากกว่าความสามารถในการสอดเข้าไปทำประตูที่เป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยมันก็เลยหายไปและมันก็ทำให้ลำพูนเนี่ยขาดคนวิ่งสอดทะลุหลังลายไปด้วยนี่เราพูดถึงบอลแนวลึกนะครับจากหลังไปกลางเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่สองส่วนแล้วเว้นข้างบนที่ผมมองว่าโอเคเลยมีออสมันมีโฟแบร์พวกนี้เก็บบอลได้หมดได้บอลเนี่ยแทบไม่เสียเลยแต่จะไปตายที่เวเลนโบต้าซึ่งพักบอลก็ไม่ได้เล่นร่วมก็เกือบจะโอเคแต่ยังไม่ใช่มาตรฐานเหมือนในช่วงที่เขาเล่นที่ผ่านมากับหลายสโมสรในบ้านเราแต่จุดเด่นของลำพูนเนี่ยผมว่าบอลด้านข้างทั้งแบ็คแล้วก็ริมเส้นเด่นมากโดยเฉพาะนาทีน้อยวิไลอันนี้ขอชื่นชมนะครับจังหวะอ่านดักตัดเนี่ยพยายามชิงเล่นก่อนแทบทุกจังหวะแล้วก็ความฟิตดีฉะนั้นเรื่องที่สองที่ผมจะบอกก็คือที่แผ่วปลายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของหมดแรงครับแต่มันคือบอลเวลารักษาผลการแข่งขันพี่ปอนเนี่ยจะดูมีปัญหาในเรื่องของการแก้เกมที่แผนแรกเนี่ยโอเคแต่เวลาเจอคู่ต่อสู้แก้กลับมาตรงนี้เหมือนยังก้าวข้ามไม่ได้เพราะว่าสถิติมันฟ้องอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือมันหลายเกมจริงๆและนัดนี้ยิ่งชัดสิบคนของระยองเนี่ยมันไม่ควรยิงได้ด้วยซ้ำในลูกตีไข่แตกเพราะมันเสียง่ายเกินไปส่วนลูก สองสอง เนี่ยผมเข้าใจได้นะครับลูกโหม่งแบบนี้ต่อให้เหลือสิบคนเหลือเก้าคนก็ทำได้ถ้าเกิดมันถูกตำแหน่งแล้วเซริโอเนี่ยมันโฉบตัดหน้าลูก สองสอง เนี่ยเสียได้ปกติไม่ว่าจะคนมากคนน้อยแต่จุดเปลี่ยนมันต้องย้อนกลับไปตอนนำ สองศูนย์ ก็คือวิธีการที่คุณจะรักษาสกอร์เนี่ยการยืนตำแหน่งมันต้องดีกว่านี้โดยเฉพาะบอลในแดนของตัวเองลองไปดูนะครับลำพูนเรื่องของการ pressing เนี่ยจะบีบคู่ต่อสู้ไม่ชัดเลยทั้งแดนบนที่จะเข้าไปหาหรือแม้แต่รับในแดนของตัวเองผมดูในเห็นหมดเลยทุกมิตินะครับข้างหน้าเดินอ้าวข้างหลังไม่ตามฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันฟ้องออกมาจากเรื่องของการยืนตำแหน่งถ้าเกิดจะแก้ปัญหาแน่นอนหนึ่งโค้ชมีส่วนอยู่แล้วในเรื่องของฟันเฟืองการฝึกซ้อมและก็การแก้เกมหน้างานแต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนแล้วให้มันดีขึ้นทั้งสองส่วนจบเลกแรกเนี่ยยังไงก็ต้องเติมผู้เล่นซึ่งผมบอกเลยว่า เติมเซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนได้ทั้งหมดส่วนอาลีซิโซโก้จะเอาเล่นด้านข้างแบ็กซ้ายก็ว่าไปส่วนข้างบนกองหน้าอีกสองตัวก็ต้องเปลี่ยนพอด้วยฟอร์มแบบนี้กับแต้มแบบนี้รอไม่ได้ที่จะให้โมต้ากับเอ็มลาป้าผลัดกันเล่นและผลงานเป็นแบบนี้ผมว่าสิบห้าเกมรวมนัดหน้าก็ถือว่าให้โอกาสเต็มที่โดยเฉพาะในรายของโมต้าที่คุ้นเคยกับฟุตบอลไทยมาแล้วฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆก็คงทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แต่ลึกๆเนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าต่อให้ไม่เติมกองหน้าและถ้าเปลี่ยนกองหลังราชันโคขาวจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอนส่วนฝั่งของระยองเนี่ยผมว่าเรื่องของการวิ่งสู้ฟัด character ทีมอันเนี้ยพี่โบจากพันปั่นปีเนี่ยเขาทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมลองไปดูนะครับตอนที่วิชยะโดนไล่ออกเนี่ยเหมือนเขาจะเข้าไปเถียงผมว่าอันนี้เขารู้กฎอยู่แล้วว่าตัวเองพลาดหรืออาจจะไม่โอเคอะไรก็ว่าไปแต่ลองสังเกตข้างสนามเนี่ยถ้าใครได้ดูนะครับเขาก็รอเวลาให้วรวุฒิศรีสุภาผู้รักษาประตูสำรองเนี่ยได้มีเวลาในการเตรียมตัวเพื่อฟังบรีฟจากโค้ชด้วยก่อนจะเปลี่ยนลงไปแทนมันก็คือหนึ่งส่วนของการทำงานเป็นทีมแล้วเหมือนเขารู้ด้วยว่าจุดสำคัญที่ทำให้ระยองเนี่ยเกิดปัญหาคือโดนเจาะทางฝั่งซ้ายที่มีกิติพัฒน์กุลภาแล้วด้านขวาที่เป็นตัวเจาะเนี่ยก็คือฮาร์ปมาชาโดพอเปลี่ยนฮาร์ปมาชาโดออกเนี่ยทุกอย่างจบเพราะว่าระยองก็จะรู้ว่าเกมรุกมันจะเทไปที่ออสมันกับทางโฟแบร์ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายเขาก็แก้เอาเรมาอิโตะเข้าไปก็คือปรับเกมเอาอานนท์ลงไปถอดเสกสรรราตรีเอาจริงระยองเนี่ยตัวเปลี่ยนคุณภาพก็ไม่แตกต่างจากลำพูนนะครับใน choice ที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย สี่ห้า ตัวสำรองมันมีระยะห่างกับตัวจริงแต่ข้างสนามเนี่ยมองเกมเก่งมากคือรู้ว่าแผลของลำพูนเนี่ยคือการขยับเดินที่ไม่ชัดเจนจะถอยรับเนี่ยก็รับไม่สุดจะเดิน press เพื่อชนขึ้นบนเนี่ยก็ไม่เดินจริงจังจนพวกเขาเนี่ยก็สบโอกาสจนได้ทั้งที่เกมรับของลำพูนเนี่ยถามว่าแย่ไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสกัดเคลียร์บอลทิ้งกันได้ถึงยี่สิบแปดครั้งแต่เคลียร์บอลขนาดเนี้ยก็ยังจบด้วยการเสมอหรือแม้แต่นนท์ม่วงงามที่เซฟไปถึงห้าครั้งเนี่ยก็ยังเสียสองลูกมันคือการ organize เกมรับหรือว่าการจัดการเพื่อรักษาผลการแข่งขันจริงๆโอเคพูดถึงลำพูนซะยาวหน่อยเพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูในสนามเนี่ยมันจะเห็นมิติที่มากขึ้นกว่าเดิมก็เลยถือโอกาสเติมเต็มซะทีเดียวคราวนี้ไปต่อกันที่คู่ของบุรีรัมย์ดีกว่าครับจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับพลังการน้องใหม่ที่คนคิดว่าโอ้โหเกมเนี้ยบุรีรัมย์น่าจะบุกบี้สนุกแน่นะครับเพราะว่าทัพม้าเหล็กเนี่ยจมอยู่ในโซนแดงก็คือโซนตกชั้นและก็เป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกอดีตผู้ช่วยของมาโนโพกิ้งที่ได้เป็นเฮดโค้ชแบบเต็มตัวครั้งแรกในชีวิตซึ่งนั้นเนี่ยผลจบลงที่บุรีรัมย์เอาชนะไป สามหนึ่ง คนที่ไม่ได้ดูเนี่ยคงคิดว่าเฮ้ยฟุตบอลนัดนี้มันก็ตามเนื้อผ้าแหละพลังการจะเอาอะไรมาสู้เสียงเดียวบุรีรัมย์ยิงน้อยไปหน่อยแต่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันเป็นเกมที่ผมมองว่าเหนือความคาดหมายมากๆเลยสำหรับทีมเยือนตั้งแต่การจัดสิบเอ็ดตัวจริงละเพราะว่าโค้ชเอ็กซ์ก็ละเอียดละออเหมือนกันในการที่จะวางความสามารถของผู้เล่นและก็การเชื่อมต่อของแต่ละตำแหน่งที่มันสามารถเก็บบอลได้ลำเลียงบอลได้และก็เน้นเลยเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางการเล่นให้เร็วซึ่งแอนดรอส ทาวเซนเนี่ยทำลูกนี้ได้ดีอยู่แล้วเราก็เห็นกันบ่อยว่าโหเขาวางยาวเนี่ยเตะทีเดียวกองหน้า first touch ดีๆเนี่ยหวังผลได้เลยอีกส่วนหนึ่งคือบุรีรัมย์ไม่ได้ประมาทนะครับพวกเขารู้อยู่แล้วว่าเกมสำคัญเนี่ยมันคือกังวลใน เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งจะเป็นนัดที่ได้เล่นในบ้านถ้าสามคะแนนเนี่ยจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ฉะนั้นมันต้องมีการ rotation เกมรับเนี่ยยังคงเหมือนเดิมแล้วก็คงแดนหน้าอย่างบิโซลี่แล้วก็ตรงกลางคือปีเตอร์ซูส่วนที่เหลือก็จะเป็นผู้เล่นสำรองอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่มาร์คแจ็คสันเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าเกมมันจะหืดแล้วหนืดขนาดนี้เพราะว่าชุดสำรองของบุรีรัมย์เนี่ยสู้พลังการไม่ได้ในแง่ของจังหวะที่เด็ดทีขาดจนเสียประตูคือลูกฉาบฉวยที่พลังการเตรียมมาก็ต้องให้ด้วยนะครับว่าเกอร์ซันเนี่ยแตะบอลแรกมันได้เปรียบแล้วก็เลือกมุมยิงได้เลยอ่ะพอมาบุกนำเซอร์ไพรส์บุรีรัมย์ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับครึ่งหลังยังไงก็ต้องขนตัวหลักลงมาก่อนที่จะแซงเอาชนะไปในที่สุดแต่ว่าสองประตูหลังนะครับหลังจากตีเสมอปุ๊บเนี่ยแล้วก็มายิงลูก สองหนึ่ง สามหนึ่ง มันเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้งสองลูกก็เป็นว่าโค้ชเอ็กซ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าเสียดายนำก่อนแล้วก็โอกาสหลายครั้งในช่วงครึ่งแรกแต่ยิงเพิ่มไม่ได้และลูกที่เสียเนี่ยมันก็คือจังหวะที่คุยกับนักบอลมาก่อนหน้านี้แล้วว่าต้องระวังลูกพวกนี้สุดท้ายก็โดนแล้วพอมาเหลือสิบคนทุกอย่างมันก็ยากลำบากตัวผู้เล่นเท่ากันเนี่ยธรรมดาจะสู้ก็ลำบากอยู่แล้วพอตัวน้อยกว่าเกมก็ออกมาอย่างที่เห็นแต่ชมนักเตะทุกคนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของการแก้ไขข้อบกพร่องที่เขาเห็นทีมตอบสนองได้ดีแล้วสู้สุดท้ายผลยังไม่มาไม่เป็นไรสู้กันต่อนัดต่อไปเชื่อว่าจะกลับมาได้มุมของมาร์คแจ็คสันก็บอกเหมือนกันว่าทีมคาดหวังสูงแต่ฟุตบอลเนี่ยมันต้องหาทางกลับมาชนะต้องใช้ใจมีความกระหายทักษะของนักบอลผสมกันด้วยทุกคนในทีมรู้ดีว่าควรทำผลงานให้ดีกว่านี้แล้วก็อยากคุมเกมให้มันเหนือกว่าและก็ยิงให้มากกว่าเดิมสรุปเลยคือความท้าทายของบุรีรัมย์กับฤดูกาลนี้นะครับมันแตกต่างจากซีซั่นก่อนก็คือเขาต้องใช้สำรองในการลงเล่นเพราะว่าโปรแกรมในฤดูกาลนี้มันเลื่อนไม่ได้มันต้องเล่นตามลูปสากลซึ่งบุรีรัมย์ทำได้ดีพยายามเติมนักบอลเข้ามาแต่ปรากฏว่าพอเติมปุ๊บอย่างเช่นบาวเออร์หรือว่าเฟซานบูลิชดันแบ่งเบาภาระไม่ได้อันนี้ก็คือเรื่องที่มันเหนือการควบคุมผมถึงบอกว่าซื้อขายนักบอลเนี่ยนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียมันอาจจะมีนักเตะที่เรามองว่าเอามาแล้วปังแน่ๆแต่พอเล่นไปแล้วเนี่ยมันปรับตัวไม่ได้ทั้งกับระบบการเล่นชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองไทยไม่อย่างนั้นตรงกลางเนี่ยโกรันเคาสิตจะไม่กลับมาในรอบสองแล้วยังปังเหมือนเดิมเพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยมันตอบโจทย์กับวิธีการและ character ของทีมไม่ว่าโค้ชกี่คนจะมาก็ยังคงทำได้ดีตอนนี้ทุกๆสามวันของบุรีรัมย์นักฟุตบอลหลายคนเป้าหมายไม่ง่ายนะครับเล่นยังไงเพื่อให้ทีมชนะและต้องไม่บาดเจ็บด้วยเอาจริงอาจจะไม่เน้นความสวยงามอะไรมากมายแต่ก็ยังมีครับอย่างประตูที่เข้าทำเล่นร่วมกันแล้วจบที่การยิงของสุพนัทเป็นบอลทำชิ่งหรือว่าภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าบอล combination play ที่สวยงามในเรื่องของ timing ความเข้าใจแล้วก็การเคลื่อนที่สรุปคือแฟนบุรีรัมย์เนี่ยอดทนอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตลาดซื้อขายเปิดทางการนักเตะใหม่ก็คงจะมาคราวนี้จะได้รู้แล้วครับว่าโควต้าที่จะอยู่หรือจะไปตัวที่มาแทนจะทำให้ทิศทางการเล่นในเลขสองของบุรีรัมย์กับทุกถ้วยสไตล์จะเป็นแบบไหนส่วนพลังการเกมนี้ผมว่าจุดตายก็คือใบแดงนั่นแหละครับมันก็คือความผิดพลาดที่มหันต์มากๆเป็นภาพเดิมๆถ้าตัวเท่ากันนะผมว่ามีโอกาสยื้อได้แต่พอน้อยกว่าทุกอย่างจบผู้ตัดสินทำหน้าที่ถูกต้องนะครับกับช็อตนี้ซึ่งต้องไล่อาบูบาก้ากามาร่าเนื่องจากการผลักที่ใบหน้าเนี่ยน้ำหนักมันแรงพอสมควรอย่างที่โค้ชเอ็กซ์บอกนั่นแหละครับถ้ารักษาคอนเซปต์แบบนี้ได้และนักฟุตบอลเชื่อมั่นว่านี่คือวิธีการที่พลังการเจอแล้วในบททดสอบกับบุรีรัมย์พวกเขาก็จะกลับมาในจุดที่ควรจะเป็นจากคุณภาพของผู้เล่นที่มีอยู่ในทีม จากนั้นเกมที่ธันเดอร์โดมครับเมืองทองอันดับสิบสองที่เพิ่งจะปลดล็อกชนะในเกมบุกไปเยือนเชียงรายนัดล่าสุดเนี่ยกลับมาเล่นในรังเจอชลบุรีครับอันดับสิบสามที่แพ้มาสองเกมติดภายใต้การเปิดตัวคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคซึ่งได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งโดยแมตช์นี้เมืองทองก็แทบไม่ได้เปลี่ยนตัวจากเกมชนะเชียงรายเลยนะครับส่วนทางฝั่งของฉลามชนก็วางอูเคอร์ฟาริงเกนเป็นกองหน้าตัวเป้ามีโจทันโบลิงกิแล้วก็อโบอีซ่าเนี่ยขนาบซ้ายขวาก่อนที่สุดท้ายจะเป็นทีมเยือนชลบุรีบุกชนะ สามสอง นำก่อนถึง สามศูนย์ นะครับได้สองลูกจากอูเคอร์และก็ณัฐนันท์เบี้ยสำริดส่วนทีมเยือนก็ไล่มาสองลูกจากอนัสอาฮันนัสและก็เมวินรอเรนเซนแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ทันที่จะตีเสมอก็ทำให้โค้ชอ้นเจอเมืองทองสี่นัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งในการคุมทีมส่วนเมืองทองไม่ชนะใครในบ้านมาห้าเกมติดแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะปัญหาของเมืองทองส่วนใหญ่เนี่ยคือการเล่นนอกบ้านแต่ในบ้านเนี่ยยังฝากผีฝากไข้ได้ก็หลังจบเกมเนี่ยโค้ชอ้นบอกว่าดีใจกับลูกทีมขอบคุณนักบอลเพราะว่าถ้าไม่ชนะบรรยากาศมันจะแย่กว่านี้อีกสามแต้มก็ทำให้ยิ้มได้และตัวเขาเนี่ยเพิ่งจะมาสองเกมแรกก็แพ้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคก็ลองปรับดูเอาฮูเคอร์มาเล่นด้านข้างแล้วก็หน้าเป้านักบอลก็พยายามทำตามสุดท้ายฮูเคอร์ก็ยิงได้สองลูกก็ดีใจกับนักบอลส่วนที่นำสามลูกแล้วโดนไล่จี้เนี่ยมองว่าเป็นโมเมนตัมมากกว่านักเตะอาจจะกดดันคือนำแล้วเนี่ยรับลึกเกินไปเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเอากลับไปแก้ยิ่งช่วงท้ายเนี่ยถ้าถอยรับลึกเนี่ยมันมีโอกาสเสียประตูเป็นธรรมดาเกมหน้าเตะในบ้านก็ถือว่าได้คุมเป็นเกมแรกในรังเหย้าของตัวเองก็อยากให้แฟนบอลมากันเยอะๆอยากเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อให้บรรยากาศมันดีกว่านี้ไปอีกฝั่งของโค้ชอุทัยบุญเหมาะก็บอกว่าแน่นอนมันไม่เป็นไปตามเป้ามีข้อผิดพลาดไม่ได้แต้มในเกมนี้จริงๆคาดหวังว่าจะชนะเลยแต่ยังเชื่อมั่นในทีมเพราะว่าเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วและทีมจะกลับมาได้การปรับในช่วงเลขสองเนี่ยแน่นอนมันมีการขยับแน่นอนต้องดูความเหมาะสมว่าใครจะอยู่ใครจะไปอยู่ที่ฝ่ายบริหารส่วนอนาคตของตัวเขาเนี่ยเป็นโลโก้เมืองทองไม่ได้ยึดติดตำแหน่งถ้ามีคนที่ดีกว่าพร้อมช่วยทำงานเป็นเบื้องหลังได้เลยถ้ามาก็ดีมากคือคู่นี้ถ้าเกิดดูอ่ะมันสูสีนะครับอยู่ที่ว่าใครได้ประตูแรกก่อนเพราะก่อนที่จะเสียประตูเมืองทองก็มีโอกาสจะยิงได้คราวนี้พอใครได้ก่อนมันก็คลายความกดดันก่อนพอชลบุรีทำได้อ้าวแน่นอนเล่นเป็นเกมเยือนคราวนี้หัวใจมันก็มากว่าแล้วชลบุรีผมว่าเป็นวันของเกมรุกด้วยยิงเป็นเข้าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลูกง่ายๆกว่านี้ยังยิงไม่ได้เลยแต่กลายว่าไอ้สามประตูเนี่ยแต่ละลูกก็ยากแล้วการเข้าทำก็สวยเพียงแต่ว่าเริ่มหาจังหวะและก็รู้แล้วว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากเปลี่ยน speed ให้เร็วตัดบอลได้ปุ๊บตัวบนเนี่ย support เลยนะครับกล้าเติมส่วนบทบาทของอูเคอร์ฟาริงเกนนอกเหนือจากการชอบยิงทีมใหญ่หรือว่าเกมที่มีความสำคัญนัดเนี่ยที่โค้ชอ้นบอกว่าปรับเนี่ยชัดเลยนะครับผมว่าเขาเชื่อมบอลน้อยลงแล้วก็พุ่งเข้าไปหลังลายเอาจริงรูปแบบนี้ถ้าย้อนไปดูไฮไลท์สมัยที่อูเคอร์อยู่สุพรรณเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเขามี speed ต้นที่ดีแล้วก็หา timing ในการชาร์จบอลเนี่ยค่อนข้างเก่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบฉีกตัวเองไปด้านข้างแล้วเดี๋ยวหาจังหวะสอดเข้าไปเพียงแต่ว่าบทบาทในเกมต้องยอมรับว่าคุณโอเคไหม กับการที่เขาสัมผัสบอลเพียงแค่ สิบสาม ครั้ง ส่วนร่วมกับเกมเนี่ยน้อยมาก แล้วก็บอลในเขตโทษที่เขาได้จับเนี่ยสี่ครั้งเท่านั้น แต่มันกลายเป็นว่าได้สองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เราภาพเกมนี้มันค่อนข้างชัด พอชลบุรีตัดได้ปุ๊บเนี่ยไปที่ปีกที่อาโบหรือว่าบูริงกิ แล้วก็หาจังหวะให้ฮูเกอร์เนี่ยรอจบ เพียงแต่ว่าตอนท้ายเนี่ยแผลก็เยอะนะครับ ถอยรับลึกก็จริง แต่สมาธิไม่ดีเลย แล้วก็โดนเมืองทองไล่มาจนได้ ขณะที่กิเลนพยองเนี่ยเอาจริงๆสร้างโอกาสในการบุกได้เยอะกว่าชลบุรี สิบสาม ครั้งในเกมนี้ แต่ว่าพวกเขาพลาดกันไปเอง อย่างที่ผมบอกแหละครับ ใครได้ประตูแรกก่อน โมเมนตัมจะเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนั้น แล้วแผลที่มันเป็นประเด็นชัดเจนมากเลยก็คือเวลาเสียบอลกลางทาง แล้วต้องเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยกลับตำแหน่งกันไม่ทัน ปริมาณผู้เล่นมันเหลือน้อย แล้วก็กองหลังเนี่ยมัวแต่มองบอลไม่ได้มองคน เพราะว่าสองลูกแรกเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าจังหวะชาร์จของทางอูเคอร์ได้สอดเข้าไปแบบวิ่งตัวเปล่า และก็ตอนนี้ที่เห็นภาพอีกหนึ่งประเด็นคือขาดกองกลาง ที่จะคอย delay เกมของคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการตัดฟาวล์หรือว่าเข้าไปบีบทำให้เขาออกบอลช้า เพราะว่าชลบุรีเนี่ยสวนกลับหลายครั้งได้เร็วมาก อีกหนึ่งคู่ที่สามอ่าวครับประจวบอันดับแปดที่แพ้มาสองเกมติดได้เล่นในบ้านเจออยุธยาที่ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้โดยโค้ชเตี้ยสะสมไม่มีอิกลาสันหลนกับพลเอกมณีกรที่ตัดสินใจปล่อยให้ไปช่วยทีมชาติเลยในชุดซีเกมรวมถึงแอร์ตอนติราบาซี่ที่ยังติดโทษแบนต่อเนื่องอยู่และก็จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ที่สะสมใบเหลืองครบสี่ใบเลยลงเล่นไม่ได้แต่จะมีตัวทีเด็ดอย่างเอ็ดการ์เมนเดสในแดนน่าแล้วก็ตาอัวแฟไรราส่วนอยุธยาของโค้ชกัสก็วางสามประสานตัวบนเป็นจักริดลาภตระกูลเปาโลคอนราโดแล้วก็ไคเก้เลเมสซึ่งคู่นี้แบบโอ้โหโคตรบ้านะครับพลิกไปพลิกมาประจวบนำก่อนจากจุดโทษของตาอัวก่อนที่อยุธยารัวสามลูกเลยนะครับสองประตูของคอลราโดแล้วก็จุดโทษของไคเก้เลเมสก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยประจวบจะมารัวสามประตูเหมือนกันจากสารัตกัญญโรจน์และก็อีกสองลูกจากเอ็ดการ์เมนเดสสุดท้ายเนี่ยอยุธยามาตีเสมออีกครับจากเดียโก้คาริโอกาจบ สี่สี่ โอเคทำให้ประจวบเนี่ยยังไม่แพ้ทีมน้องใหม่และก็หยุดสถิติแพ้รวดไว้ที่สองนัดแต่การเสียสี่ประตูในเกมนี้มันเท่ากับที่พวกเขาเสียประตูในบ้านรวมเจ็ดนัดส่วนเปาโลคอราโดเนี่ยร้อนแรงมากนะครับมีส่วนร่วมเจ็ดประตูจากแปดเกมหลังสุดให้กับอยุธยานั้นนี้ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยขุมกำลังปัญหาเยอะเลยนะครับแม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นแต่ว่ามีตัวสำรองเพียงแค่ห้าคนปล่อยไปทีมชาติอีกสองแล้วก็เจ็บอีกบานเลยแก้เกมก็ได้ไม่เต็มที่สำรองอย่างโรแมงอาบรองก็เพิ่งหายเจ็บหลายครั้งที่ประจวบรีบใช้นักเตะที่เพิ่งหายกลับมาเนี่ยสุดท้ายก็กลับไปเจ็บเหมือนเดิมไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรทั้งที่จริงๆประจวบเนี่ยไม่ได้มีโปรแกรมเตะถี่เลยนะครับก็เล่นแต่ฟุตบอลภายในประเทศเพียงสิ่งที่น่าชื่นชมคือหัวใจการเล่นในบ้านเป็นจุดขายของโค้ชเตี้ยจริงๆส่วนฝั่งทีมเยือนผมว่าความน่ากลัวก็เหมือนเดิมแหละครับเกมรุกที่พวกเขาสร้างโอกาสได้เยอะเลยยิงสี่ประตูในสามอ่าวไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆในยุคโค้ชเตี้ยแต่ทุกๆอย่างมันก็ไปถูกคืนด้วยแนวรับของพวกเขาก็เสียประตูง่ายเหมือนกันการตามประกบตัวง่ายๆก็ผิดพลาดเห็นได้ชัดเลยนะครับทั้งลูกแรก ที่เสียจุดโทษรวมถึงการประกบตัวลูกสองลูกสามลูกสี่ทั้งหมดคือปัญหาเรื่องของ man marking ถ้าเข้าชิดตัวมากกว่านี้ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้ยิงง่ายๆครับสำหรับประจวบแต่โอเคนะเกมเยือนเอาตัวรอดได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าเลขสองเนี่ยอยุธยาคงจะมองถึงการไปเก็บเกมในบ้านเพราะถ้าเกิดมันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมเนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะหักปากกาเซียนการันตีการรอดตกชั้นมันก็มีสูงเพราะในภาพรวมเรื่องของการเสริมตัวต่างชาติผมว่าเป็นการเสริมตัวที่ดีที่สุดในไทยลีกทั้งในแง่ของคุณภาพแล้วก็ปริมาณเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีเม็ดเงินเยอะแต่ทุกๆตัวที่เอามาปังเกือบทั้งหมดสรุปสี่เกมของเมื่อวานนะครับตารางคะแนนบุรีรัมย์ก็ยังนำโด่งสามสิบสี่แต้มทิ้งที่สองอย่างราชบุรีเป็นแปดคะแนนแล้วก็สบายใจมากขึ้นในการจะไปเล่นเวทีสโมสรเอเชียส่วนระยองนะครับเสมอแต่อยู่ที่ห้ามียี่สิบเอ็ดคะแนนประจวบตามมาที่เจ็ด สิบแปดแต้มท้ายตารางชลบุรีครับหนีขึ้นมาได้แซงเมืองทองอยู่ที่สิบสองมีสิบสี่แต้มส่วนกลุ่มเรดโซนหนีตกชั้นก็คือลำพูนหนีรองบ๊วยมาอยู่ที่สิบสี่มีสิบคะแนนพลังการตกไปเป็นรองบ๊วยแทนมีเก้าคะแนนวันนี้มีอีกสามคู่นะครับหกโมงเย็นแบงคอกเจอเชียงรายต่อด้วยโคราชเจอ บี จี ในเวลาหกโมงครึ่งและปิดท้ายท่าเรือเจออุทัยธานีในเวลาทุ่มตรงลุยเรื่องของซีเกมกันต่อดีกว่านะครับหลายชนิดกีฬาก็ลงแข่งขันกันต่อเนื่องเมื่อวานฟุตบอลกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับโดยคู่แรกในกลุ่ม B เนี่ยมาเลเซียชนะลาวไป สี่หนึ่ง กลายเป็นว่าลาวเนี่ยแพ้สองเกมติดครับตกรอบแน่นอนส่วนมาเลเซียกุมความได้เปรียบก่อนเจอเวียดนามนัดสุดท้ายเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่าอีกคู่ในกลุ่ม A นะครับกลุ่มเดียวกับไทยลาวตีมอร์ชนะสิงคโปร์ไป สามหนึ่ง ทำให้สถานการณ์เกมสุดท้ายเนี่ยไทยขอแค่แพ้ไม่เกินสามลูกอันนี้คิดถึงโจทย์ที่แย่สุดนะครับเรายังเป็นแชมป์ในกลุ่ม A ได้แต่แน่นอนเล่นในบ้านยังไงต้องมองถึงการเอาชนะเพื่อการันตีการเข้าสู่รอบรองให้มันสวยงามส่วนที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือหลายชนิดกีฬาเนี่ยเปิดให้จองตั๋วเข้าชมเกมแล้วแต่ที่ยังไม่เปิดเนี่ยกลายเป็นฟุตบอลที่ทีมชาติไทยจะเจอสิงคโปร์สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับกลายเป็นว่าคนจะจองมันยังจองไม่ได้ก็ฝากฝ่ายลงทะเบียนช่วยเปิดให้หน่อยเพราะผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมครับที่อยากไปดูติดขอบสนามแต่ก็ยังมีแฟนบอลคนอื่นๆที่ทักมาถามเหมือนกันว่าจะเปิดไหมหรือจะเปิดเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยฝากแจ้งกันด้วยในช่องทางประชาสัมพันธ์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าเว็บไซต์ซีเกมอะไรก็ว่าไปเอาจริงไอ้พวกแอปพวกนี้นะครับมันควรจะมีการแจ้งเตือนด้วยซ้ำเพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารเพราะตอนนี้ในเรื่องของโปรแกรมบางสนามมันก็ยังไม่ค่อยชัวร์ส่วนหนึ่งเรื่องครับที่เป็นประเด็นเมื่อวานก็คือความสับสนในเรื่องของข้อมูลแล้วก็การให้ข่าวเพราะว่ามันก็พูดออกมาเนี่ยไม่ตรงกันเลยมันไปคนละทิศคนละทางนั่นคือเรื่องของเปตองคืออย่างที่ทราบนะครับมันย้ายมาจากม.สงขลานครินทร์มาอยู่ที่ราชภัฏวลัยอลงกรณ์ผมเองเนี่ยคอยติดตามปรากฏว่าล่าสุดพลเอกมังกรโกสินทรเสนีประธานคณะกรรมการกลางของกีฬาเปตองยืนยันนะครับว่าสนามเนี่ยมันพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขันแต่ว่าอันเนี้ยมีการยืนยันกับทางพี่ป๋อง ที เอ็น เอ็น ผู้สื่อข่าวนะครับซึ่งก็ได้มีการโพสต์โซเชียลเป็นความเคลื่อนไหวบอกว่าสาระสำคัญคือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินค่าเช่าสนามให้กับทางมหาวิทยาลัยจำนวน สี่แส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งทางเจ้าของสถานที่ยืนยันว่าต้องชำระก่อนจึงจะอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยลงสนามซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดให้ทดสอบสนามแล้วก็จะแข่งวันที่สิบธันวาคมคราวนี้ในช่วงบ่ายฝั่งของการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านรองปรีชาลาลุนก็ออกมาชี้แจงว่ามันมีเอกสารกำกับชัดเจนแล้วก็ตกลงกับทางมหาวิทยาลัยไปแล้วว่าจะจ่ายเงินก้อนนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมคือสิ้นปีนี้พอดีน่าจะเคลียร์ไปแล้วฉะนั้นประเด็นที่บอกว่ายังไม่ได้จ่ายเนี่ยมันก็ตามเอกสารก่อนที่ช่วงเย็นทางอธิบดีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติคชสิทธิ์ยืนยันนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้พื้นที่สำหรับสนามเปตองซีเกมไม่ได้มีการเรียกร้องค่ามัดจำตามที่เป็นข่าวมาอ้าวสรุปมันยังไงครับสามคนสามทางแล้วก็บอกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้รู้เห็นยืนยันว่าน่าจะเป็นการเข้าใจที่ผิดพลาดหรืออาจจะมีการไม่ลงรอยกันของหน่วยงานอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้การสื่อสารตายชัดเจนแล้วคนทำข่าวของเราอ่ะคือมันก็งงอะครับเพราะว่าแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลก็มีตัวตนเราก็ต้องยืนยันไปตามนั้นปรากฏว่าอ้าวสองส่วนคุยกันบอกว่ามีการทำเอกสารจ่ายเงินแต่ต้นขั้วอย่างมหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ได้มีการเก็บเงินสรุปแล้วเงินที่มันเบิกมาเพื่อจ่ายเนี่ยไปจ่ายใครซึ่งตอนนี้ก็งงและยังไม่ได้คำตอบส่วนหนึ่งเรื่องครับคือการจัดพิธีเปิดเมื่อวานเนี่ยนะครับงบประมาณในการจัดการแข่งขันเราก็ได้เห็นกันไปแล้วจากการที่ผมเนี่ยเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังคราวนี้ไฮไลท์คือวันที่เก้าธันวาคมนั่นคือพิธีเปิดการแข่งขันที่ใช้งบประมาณถือว่าสูงนะครับแน่นอนมันก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเรากับการจัดการแข่งขันซึ่งล่าสุดพี่อนาโยเกาะสกุลที่ปรึกษากมธ.ทหารเนี่ยได้โพสต์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดจ้างดำเนินการพิธีเปิดปิดซีเกมว่าตามพรบหรือว่าพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะต้องมีการประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้างประกาศร่างเอกสารประกาศเชิญชวนประกาศ ที โอ อาร์ ประกาศราคากลางประกาศผู้ชนะแล้วก็ประกาศเผยแพร่สาระสำคัญของสัญญานี่คือขั้นตอนทั้งหมดแต่ปรากฏว่าการจัดจ้างดำเนินพิธีเปิดปีซีเกมเนี่ยไม่มีการประกาศอะไรเหล่านี้ครับมีแต่การประกาศราคากลางแล้วก็ข้ามมาที่การประกาศผู้ชนะอย่างที่เราเห็นกันในเอกสารก็คือบริษัท Index Creative Village ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยลงประกาศไว้วันที่สามธันวาคมคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับที่เขามีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในโพสต์โซเชียลก็คือพิธีเปิดปิดเนี่ยมีสี่บริษัทตามกฎนั่นคือ Index ที่ได้ไปแล้วก็มีบริษัท Awake Media จำกัดบริษัทที่สามเนี่ยเป็น เอ็ม ไอ ซิก Bangkok จำกัดแล้วก็บริษัทที่สี่คือ Gorilla Event จำกัดแล้วก็มีการบอกว่าไม่แน่ใจว่าที่พี่เรืองฤทธิ์สันติสุขที่ได้เตรียมงานมามากกว่าเจ็ดเดือนและก็โดนแคนเซิลไปเนี่ยมีชื่ออยู่ในสี่บริษัทนี้หรือเปล่า ซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยภายในเจ็ดวันนะครับถ้ามีใครไม่เห็นด้วยเนี่ยสามารถมายื่นอุทธรณ์ได้ภายหลังจากการประกาศแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินการไปหมดแล้วนะครับทดสอบระบบต่างๆในเรื่องของพิธีเปิดเราลุ้นอย่างเดียวละครับอยากเห็นภาพมากกว่าว่ามันจะสวยงามคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพของประเทศไทยอย่างเดียวที่ดูกันเองแต่มันคือภาพของอาเซียนที่เราก็อยากให้มันออกมาดูดีแม้จะรู้ว่าการเตรียมงานมันมีเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นจากการเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กระทบชิ่งมาถึงเรื่องพวกนี้กับการจัดการแข่งขันซีเกมด้วยทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ